ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมณโต้งอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ วันนี้เรามากันที่เขื่อนแม่กวงครับผม เมนูอาหารเที่ยงครับผมพี่ธงจัดสรรเมนู ส้มตำครับผม จวกเลยครับผม พี่ธงลงมือเองครับผม
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
<laughs> บรรยากาศโดยรอบของเขื่อนแม่กวงนะครับผม
จานเอาไปนี่
วันนี้ จานใช่ไหมพี่
มา สีสันเป็นยังไง
รอลุ้นครับผมส้มตำครับผม นี่ครับสีสัน น่ากินมากเลยครับผม โอเคพี่
อ้าวแซ่บ
วันนี้เดี๋ยวผมไปล้าง
เลย
บรรยากาศโดยรอบเขื่อนแม่กวงนะครับผม วันนี้เรามาของไตเจ๋งนะครับผมมาหมายสอง ที่เราเห็นไกลๆคือสะพานเชื่อมใจนะครับผมสะพานเหล็กเชื่อมใจครับผมนู่นครับ ฝั่งนู้นก็จะมีหมายอีกนะครับผม ผมไม่รู้ว่าหมายของใครก็ไม่รู้ฝั่งนู้น นู่นครับ
โอ้ขนาดหมายสาบลงมาลุบๆละ ที่ไหนดีวะ
ผมแดงอะไรพี่ สำหรับทริปนี้เราจะมากัน3 วัน 2 คืนนะครับผม ครับหลังจากที่ลงเบ็ดเสร็จนะครับเนาะ เนี่ยครับอีกฟากฝั่ง นี่คือบรรยากาศครับผม เรามาเล่าประวัติถึง เขื่อนแม่กวงนะครับผมถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. พุทธศักราช 2530 นะครับผม แล้วเสร็จ ปีพ.ศ. 2536 นะครับผม ทำการสร้างอยู่ประมาณ 6 ปีตั้งอยู่ใน อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับบนพื้นที่
มาเนอะ ตาที่เขา
569 ตารางกิโลเมตรนะครับผม นี่ครับ
เอาก่อนเนอะ
ครับพี่
เด็ดเว้ย
นี่ก็เป็นเหยื่อที่เราใช้กันนะครับผม นี่ก็เป็นตัวเหยื่อครับผม มาลุ้นกันยาวๆครับคลิปนี้ 3 วัน 2 คืน
อย่างแซ่บ
นะครับ ข้างบนก็จะเป็นภูเขานะครับผม นู่นครับ หมายก็จะมีเต็นท์ให้ครับผม แล้วต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะครับผม เครื่องครัวอะไรประมาณนี้ ผ้าห่ม ผ้ากันหนาว โอเคครับผมฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและตรงและทีมงาน ได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าจะได้เจอไหม รถถังตัวใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ติดตามครับผม คลิปหน้ามาลุ้นตัวครับผม สวัสดีครับผม